เฉยผมเจาะรูมันยังไม่ทะลุ
นับดินับ
หนึ่งสองสาม
เฉยๆตอนเนี้ย แค่เจาะรูตรงนั้นอ่ะ
สี่ห้า
มันอยู่ด้วยกันนะพี่ตรงนั้นอ่ะ
ห้า
มันจะมีรูเก่ามันอยู่
อ่ะ 100หนึ่ง
มันจะมีรูเก่ามันอยู่
สองสามสี่
ถ้าเขาไม่ได้นับมาให้เลยเหรอชาลี
ห้า ก็2,000หนูให้พี่1,500หนูจะไปตลาดแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้ากี่ร้อยแล้ว
สาม เออแบ่งใหม่นะมาขายใจเขาเนาะ
กี่ร้อยละ
มานี่เท่าไหร่
ก็เดี๋ยวค่อยนับอีกที
อ้าว พอ มันเขาให้มาเท่าไหร่
2,000อันนั้นอ่ะ
อ้าวนี่
200 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 400 1 2 3 4 5 500อันนี้500ครบไหมของฉัน
<laughs> จ่ายค่าบ้าน <laughs> หลักฐาน
มาดูนะ
อะไรมันนับยากนับเย็นเหรอหรือไงมันติดกันไง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ใช่มันกลับหัวกลับหาง 22นั่นน่ะ
แปดเก้าสิบ 10อ่ะ200
นับรวมกันไม่ต้อง
เออเดี๋ยวก็ปิ
หนึ่ง
มาหรอก
วเหรอ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วค่อยไปเรียงทีหลังก็ได้
อ่ะ 400เอามา
อ่ะ
หนึ่ง
จะปิวนะเดี๋ยวปิวนะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะ
อ๋อ มัน10
600ละ
มันเกินหรือเปล่า
10
ไปเบิกธนาคารมาไงแล้วทำไมเขาเอาแบงค์ย่อยให้
เรียงได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็เหมือนว่าจะให้เรารู้สึกเยอะๆไง
เออ <laughs> รู้สึกเยอะๆโอ้โหน่าไปแลกพ่อค้านะ เขาชอบจังเลยนะ
แปด เท่าไหร่เนี่ย
เอ๊ะช่วงนี้ไม่รู้เป็นยังไงได้ถ่ายแต่คนนับตังค์
ห้า
เดี๋ยวมา
แปด เก้าสิบ
ทำไมมัน
อ้าว
เท่าไหร่รวมทั้งหมดนั่นน่ะ
หนึ่ง
อ้าว
เก้าสิบ กี่ร้อย
เท่าไหร่ทั้งหมดอ่ะ
400
ชาลีอย่าไปเอาหัวเป็นหัวมาหางเป็นหางสิ
500 600เออ
เดี๋ยวค่อยเรียงใหม่ก็ได้
ชาลีนี่
700 800
ทำไมทำแบบนี้
900 1,000 1,100
แบงค์ใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน
1,200 1,500 ใช่ไหม
เขาจ่ายค่าเช่าบ้านกันนะคะ <laughs> อ่ะ